สวัสดีวันพระใหญ่ วันพระนี้ก็จะมานำเสนออีกหนึ่งเหรียญสะสมของทีมงานสายบุญ พี่ต้อมปราจีนนะครับ ทีมนี้สร้างจริง เห็นได้จริง สัมผัสได้ด้วยตา ไม่เคยโม้นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาเขียว ของหลวงปู่ทา นาควัณโณ วัดศรีสว่างนาราม หรือวัดทางโค้ง อำเภอโพธิ์ไทรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี เหรียญพญานาคา เหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษนะครับ ที่มอบให้กับผู้ที่มียอดสั่งจองเกิน 50,000 นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสมาครอบครองนะครับ ทีมงานนี้สร้างจริง ทำจริง ต้องต้อมปราจีนบุรีนะครับ